สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เหลืออีก สาม เดือนหมดปีนะครับ วันเวลาผ่านเร็วเหลือเกินนั้นเพื่อน วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบแปด จากเมื่อวานนี้ สี่สิบเจ็ด สุขสันต์วันหวยออกนะครับ ส่วนใครที่ไม่ถูกหวย อย่าลืมว่าคุณไม่ใช่คนเดียว และงวดหน้าเราต้องสู้ต่อไปนะครับ คลิปนี้มาอัปเดต สอง เรื่องสั้นๆนะเรื่องแรกมาพูดถึง government shutdown ของสหรัฐอเมริกา เรื่องที่ สอง มาพูดถึงเดือนตุลาคม แล้วก็ Bitcoin halving คร่าวๆนะครับ เรื่องแรกเลยนะในเรื่องของ government shutdown เนี่ย ก็สรุปสหรัฐอเมริกาเกือบมี government shutdown นะครับ ที่พูดคำว่าเกือบมี government shutdown เพราะอะไร สาม ชั่วโมงก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะ government shutdown เนี่ย เขาตกลงกันได้สำหรับ short term spending bill นะครับ หรืองบประมาณระยะสั้น สี่สิบห้า วันนะครับ คือ long term spending bill เนี่ย มันยังตกลงกันไม่ได้นะเขาก็เลยไฟเขียวในเรื่องของ short term spending bill งบประมาณระยะสั้น เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมีเงินหล่อเลี้ยงมีเงินเข้ามาบริหาร แต่ short term spending bill มีอายุแค่ สี่สิบห้า วันนะครับและเพื่อไม่ให้เจาะลึกเนี่ย มันก็เป็นดราม่าเดิมๆนะครับ ฝั่ง Republican ไม่ต้องการให้งบประมาณ หรือไม่ต้องการให้มีงบประมาณไปสนับสนุนประเทศยูเครนนะครับ ส่วนฝั่ง Democrat ต้องการตรงข้ามนะครับ เช่นกันในเรื่องของ illegal immigrants นะสำหรับคนที่หนีเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายเนี่ย ทางฝั่ง Republican ต้องการให้มีนโยบายค่อนข้างที่ค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของ ชายแดนแคลิฟอร์เนียกับเม็กซิโกนะครับ ส่วนฝั่ง Democrats ก็ต้องการอีกแบบนะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องจับตาดูกันต่อไปนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงเดือนตุลาคมนะครับตุลาคมเนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นเดือนที่ปิดเขียวขจีนะครับ จะมีแค่ สอง เดือนที่ แดงนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยตุลาคมเป็นเดือนแห่งความหวังบนตลาด Crypto นะครับ ช่วงปลายปีใกล้ Thanksgiving หลายอย่าง FUD ต่างๆ เริ่มเบาเริ่มเงียบนะครับ ถามว่าตุลาคมนี้จะเป็นเหมือนทุกปีไหมนะเป็นอะไรที่ หลายคนก็มองว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ Bitcoin halving เนี่ยเหลืออีกประมาณ สองร้อย วันนะครับ ทีนี้เนี่ย มันมีคำถามเข้ามาเยอะนะ มีคำถามจากเพื่อนผมจากเพื่อนสมาชิกในช่องเนี่ยว่า พี่แล้ว Bitcoin halving รอบนี้ มันจะเขียวหรือไม่เขียวนะครับ มีผมโดนถามประจำนะ ทุกครั้งที่ผมเจอใครคุยเรื่อง Bitcoin เนี่ยถามประจำนะครับ ก็ Bitcoin เกิด สองพันเก้า นะครับ ผมเข้ามา สองพันสิบห้า เพราะนั้นส่วนตัวเนี่ย ผม ผ่านตรงๆเนี่ยแค่ สอง halving นะ halving ปี สองพันสิบหก กับ halving ปี สองพันยี่สิบ และทั้งสองครั้งเนี่ย มันก็มีดราม่าเดิมๆนะมันมีดราม่าที่ว่า ไอ้ Bitcoin มันไม่น่าจะขึ้นนะบางคนบอก Bitcoin มันรอบนี้ไม่น่าจะเหมือนรอบที่แล้วนะครับ และหลายคนก็เดาผิด หลายคนก็ คิดว่ามันจะ ไม่ repeat รอบก่อน ไม่ repeat cycle ก่อน แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่าคนที่เดาผิด คนที่มา พยายามแทงสวนเนี่ย ถามว่าเขาผิดไหมก็ไม่ผิดนะ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ ส่วนรอบนี้เนี่ย ถามถ้าถามผมว่าผมรู้สึกไงนะ ผมเองก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ Bitcoin halving สองรอบที่ผ่านมา มันก็เป็น ช่วงที่เศรษฐกิจดีกว่านี้นะครับ แบงก์ปล่อยกู้ง่าย ดอกเบี้ยถูกนะครับ แต่ตอนนี้ ปล่อยกู้ก็ยาก ดอกเบี้ยก็แพงนะคนที่จะกู้มาลงทุนก็ ไม่อยากจะเข้ามาลงทุนกับ risk asset นะครับ ถ้าผมเป็น whale ผมเป็นเจ้าเนี่ย ผมอาจผมอาจจะไม่ลงทุน Bitcoin ก็ได้นะ ผมอาจจะฝากประจำธนาคาร หรือฝากหรือซื้อพันธบัตรสหรัฐอเมริกา พันธบัตรรัฐบาลนะครับ อันนี้ชัวร์กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ต้องมานั่งเสี่ยงนะครับ แต่สิ่งที่ผมมั่นใจนะ สิ่งเดียวที่ผมกำไว้แน่นเนี่ย ก็คือ การที่ยักษ์ใหญ่เข้ามานะครับ BlackRock Valkyrie Wisdom Tree Van Eck อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ผมมองว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการเข้ามาขาดทุนนะครับ ผมมองว่า BlackRock เนี่ย ไม่ได้เข้ามาเพราะต้องการเปลี่ยนโลกนะครับ Wisdom Tree ไม่ได้เข้ามาเพราะ เขา หลงไหลในเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ Van Eck ไม่ได้เข้ามาเพราะชอบความเป็น decentralized นะครับ ทุกคนเข้ามาพยายามขอ Bitcoin Spot อี ที เอฟ เพราะเขามองว่า Bitcoin ระยะยาวเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่กินไปได้ยันลูกยันหลานนะครับ เพราะนั้น Bitcoin halving รอบนี้เนี่ย ผมก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะแต่ถ้ารอบนี้ไม่ขึ้นเนี่ย ระยะยาวผมไม่ห่วงนะระยะยาวผมมองว่า เจ้ากับ whale เขาไม่ได้มองแค่ Bitcoin halving รอบนี้และรอบหน้า เขามองเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะฮะเพราะนั้นขาผมเนี่ยผมผมยืนอยู่สองฝั่งแล้วนะฮะฝั่งหนึ่ง ผมอาจจะ ขาดทุนนะครับ อาจจะ ติดดอยยาวจนกระทั่งผมแก่เฒ่า ถึงวันนั้นผมอาจจะ ไปปลูกผัก ตามต่างจังหวัดนะปลูกผักกินเองแล้วก็กินเงินคนชรานะแล้วหวังว่าถึงวันนั้นเนี่ยเงินชรา มันจะมากกว่าหกร้อยบาทนะครับ หรือไม่ผมก็อาจจะ อยู่ในฝั่งที่ ลืมตาอ้าปากได้จากการลงทุนในตลาด Crypto นะครับส่วนตัวเนี่ย ผมมองระยะยาวนะครับไอ้ข่าวต่างๆ FUD ต่างๆ ที่ผมเอามาเล่าเอามาคุยทั้ง government shutdown FUD Binance FUD ไอ้อะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันเป็น เหมาะกับคนที่ลงทุนระยะสั้น หรือมองเป็นเรื่องของ entertainment นะครับ แต่ระยะยาวเนี่ย ถ้าคุณวางแผน ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันไม่มีอะไรต้องเครียด ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เพื่อนๆทางบ้านมีแผนยังไงนะ คิดยังไงกับ Bitcoin Halving คิดว่าจะเป็นขาขึ้นไหม คิดว่าตุลาคมเดือนนี้จะเหมือนปีที่ผ่านมาไหม คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม